เต่าน้อยเพิ่นลุกขึ้นมากินข้าวแล้วเด้
ได้บ่
เฮาเลยว่าโอ้รถสร้างมาแล้วเนาะสร้างดีบ่โอ้เว้าผิดว่ะสิริธรรม <laughs> ย่าลงไปจ่ายเงินเขาก่อนว่ะ เพิ่นก็ลุกขึ้นมาตักข้าวกินพ่อเพิ่น อันนี้ห้องเก็บของนะนี่ ห้องเก็บของมีช่องแสงด้วยโอ้หรูหราหมาเห่า เก็บได้เยอะแยะสิ่งของ ถ้วยถูโอชาม ตะกร้าเสื้อผ้า พับใส่ตะกร้า ซัดเข้าไปซัดเข้าไปอาหารสัตว์ ถังแก๊สเครื่องมือการเกษตรเครื่องมือกีฬา เต็ม ปู่ช่างทำอะไรปู่ช่าง ทำบ้าน บ้านไหล <laughs> บ้านไหลบ้านสไลด์ บ้านเลื่อน เห็ดวงกบใส่ก็ให้มันน้อยๆบ่บะนี่ให้มัน บานเลื่อน น้องเต้นตาเอาดูมันดูแลย่ามันเอาน้ำตามมาส่งเลยปูเตี้ย มันน่ารักนะแบบนี้ต้องจ่ายไม่อั้นนะนี่แบบนี้นะเห็นไหม มันน่ารักมันไม่ใช่ว่าเอาย่าไปทิ้งไว้โรงพยาบาลแล้วก็หนีทีบ มันน่ารักแบบนี้เองเอาเก้าอี้ขึ้นมาให้ย่านั่งลูก เดี๋ยวย่าจะไปนั่งทางโน้น ทีนี้เอาเก้าอี้ชมพูขึ้นมาทางนี้เด้อ
ย่าไปปล่อยไว้ทิ้งโรงพยาบาลแล้วก็แล้วแต่หมอจะทำ
แต่หมอจะทำ หมอจะใช้ญาติไม่รู้หายไปไหน มานี่ลูกก็เด่นป่อนขึ้นมานี่ เวลาสิขึ้นไปบ่ ขึ้นคนเดียวเอาเก้าอี้มานั่งเดี๋ยวลูกเก้าอี้มานั่งทางนี้ บอก กลับบอกเอานี่ไปด้วยสินะ เอากระดาษไปเก็บด้วยนี่บนโต๊ะ เก็บบนโต๊ะย่าเด้อ นั่นแหละ กระดาษไปเก็บไว้บนโต๊ะเดี๋ยวจะไล่ว่า หมดกี่แสนบ้านนอกดาว เอาน้ำมาส่งแล้วก็จะกลับขึ้นไปละเพิ่นวะ
ไปรับต่อป่ะ
บ่ไปเล่นเกมต่อบ่หรือไปเล่นโทรศัพท์ YouTube หมอดีนะหมอมีน้ำใจตามมาส่งน้ำ
โอ้
เพิ่นสิว่ายาลืมที่จริงยาตั้งใจว่าเอาไว้นั่นละ <laughs> หมอว่าแพทย์สั่งว่าให้จิบบ่อยๆมันผสมให้ได้นี่นะ
เมื่อวานนะ โอ้
หมอมีน้ำใจผสมให้ยาเด้
โอ้เตานะ
เดี๋ยวผสมยาว่าเอาน้ำไว้ตั้งไว้หันละกับขวดเดี๋ยวยาผสมเองเดี๋ยวผสมให้มันว่า มันก็จีก
ยามบริมูลบ่
จังหวะ หมอละมีวิญญาณความเป็นจิตอาสาเด้
หมอ
หมอได้คะแนนนั่น จิตอาสาพลเมืองตัวอย่างผลเด้อหมอได้ใบประกาศเด้
บ่
หมอเตยนะได้แต่ปีกายนี่
เผานั่น
ชนเผ่านะ
โอ้
สงสัยครูมองเห็นบ่ เขาพากันเก็บกวาดอีหยังทางขยุกขยะนี่มันยกซอยเขามันเฮ็ด เด็กอื่นสิบ่เฮ็ดเป็น
มันทำงานเป็น
เออนั่นแหละ ได้ตักให้ปูหรือยัง ปูไม่อิ่มนะแค่นั้นปูกินเยอะ หันไปนี่ดูไปไม่เกลือ ข้าวมันหกแล้วนี่ก็ต้องเก็บมาไว้ให้แม่ มันไม่กินจริงๆบ่ไอ้เต่า
ปลามะนาว
สองชิ้น เอาใส่ในนี้ไว้เออมันจะเยอะไปบ่ ไปเอาถ้วยหน่อยมาใส่แก้ว อีกอย่างอันปิ้ง
ปีกไก่
ไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอาออกไป ไม่เอาไม่เอา แมวไม่กวนแมวไม่กวน
ตอนนอนอีกแล้วเนี่ย
หืม
ตอนมันนอนอีกแล้ว
เออมันอยากนอนให้มันนอนเลย มันกินข้าวเยอะเมื่อคืนนี้ กินเลยลูกเริ่มกินเลย กินแล้วค่อยไปเล่นต่อ เอาเลขใดล่ะให้กูพาไปจับลอตเตอรี่ก่อน
เอาเก้าหก
ฮะ96บ่ ไม่ ยังคือบริสุทธิ์แสน96มันเป็นยังไงคิดเอาบ่หรือยังไง ชอบตัวนี้บ่ บักหลาได้ยินไผว่าบักหลาคือเอาตัวนั้น
มองไปมองมาก็เลยตัดสินใจเอา96
ฮะ ว่าอะไรก่อน
มองไปมองมาอยู่ที่ตัดสินใจเอา96
บ่ไปเบิ่งแผงนั่นบ่ เออถ้ากูเตี้ยถึงกูเตี้ยก็ให้200 กูเตี้ยทำอะไรอ่ะ กินตับกบกินไหมลูกเอาใส่จังหน่อยให้มันเผ็ดจังหน่อย
กินเยอะไม่กินแล้ว
จะเรียกน้ำย่อยนะ กินแล้วก็กินอีก แมวกับลอกคิ้วกินน้ำเฮา
น้ำไม่แมวตัวนึง
อืม
ตัวผู้มันแม่ตัวนั้น
อืม
ตัวแม่ด้วยกัน
ไว้ซื้ออันนั้นโจกให้งามบ่มีเนาะหมดก่อนเนาะ เอาไปบ้านจานบ่ เดี๋ยวปูจับใส่อัน กระสอบให้
แม่ว่ามักแมว
ฮะ
บ่มักแมว
แม่ว่าเสียงแมวตอนร้องมันแม่ว่ามันมีเด็กห้อง
ใครบอก
แม่ว่า
บ่ โอ้
เสียงมันเด็ก
โอ้
แม่ว่าเขาเลยย้าน
แสดงว่าบ่ชอบเด็กบ่เนาะว่างั้น ฮะ
มันคือเสียงไห้แม่ว่าเงี้ย
โอ้คือเสียงไห้ว่าติ
คือเสียงไห้เด็ก
เออ เสียง เด็กร้องไห้แล้วเนาะ
ว้าวว้าว
ตอนกลางคืนมันทะเลาะกันมันบ่คือยังเสียเด็กน้อยมันบ่ สู้กันบ่กลางคืน
ว้าวว้าว
แม่ตอนจับแล่นไปแล่นมาอยู่
อืม